เวลายกหางสุดแล้วดังแบบนี้ ต้องตั้งระยะฟรีหางใหม่นะครับ เห็นไหมครับ มันจะดังซีดแบบนี้คือไม่เป็นผลดีต่อระบบไฮดรอลิกนะครับ จะทำให้ปั๊มชำรุดเสียหายนะครับ เราดูรอบเครื่องนะครับ เห็นไหมครับรอบเครื่องจะลดลงเลยนะครับ การปรับตั้งนะครับ เราก็คลายน็อตนะครับ ตัวด้านหลังออก แล้วก็หมุนตัวด้านในถอยออกไปนะครับ เพื่อจะให้ก้านยาวขึ้นนะครับ พออ่าเราหมุนเสร็จแล้วเราก็ทดสอบดูนะครับ ถ้าหางไม่ดังนะครับ เราปรับแล้วหางไม่ดังเราก็ จะไปเช็คระยะฟรีของหางนะครับ ซึ่งหางต้องมีระยะฟรีนะครับ ก็คือสามารถโยกหางได้ใน
เข้าเลย
ขณะที่ยกสุดนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการตั้งหางกันนะครับ แล้วก็การวัดนะครับว่าจะวัดยังไงนะครับ
ลองจับดันดันหางมึงมึงยกหางมึง
ยกสุดต้องไม่ดังแบบนี้นะครับ
อืม
แต่ยกสุดแล้วไม่ดังเราต้องอทำให้หางมีระยะฟรีด้วยนะครับ จะได้ ตรงตามค่าที่กำหนด เพื่อความปลอดภัยของระบบไฮดรอลิกนะครับ
เออ อืม
ถ้าเราฝืนใช้งานนะครับ มันก็จะมีอาอาการใบมีดยกขึ้นช้านะครับ แล้วก็ปั๊มไหม้นะครับ เดี๋ยวไปดูระยะฟรีกันครับว่าระยะฟรี
เออว่ะ เอาหาง
เราจะเช็คกันยังไง เราจะวัดกันยังไงนะครับ เห็นไหมครับ มันต้องมีระยะฟรีแบบนี้ครับ ให้เราขีด mark ไว้นะครับ วางหางสุดแล้วนะครับ ขีด mark ไว้ แล้วเราโยกดูนะครับ มันต้องมีระยะฟรีประมาณ สี่ถึงห้า มิลนะครับ เนี่ยครับมันต้องมีระยะฟรีแบบนี้นะครับ
อืม
แต่ถ้าเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะครับ เวลาตกหลุมอาจทำให้เพลาแขนยกหักได้ง่ายเหมือนกันนะครับ ต้องให้มันพอดีครับ พอเราปรับได้ที่แล้วนะครับ เราก็ทำการล็อกน็อตให้แน่นนะครับ ก็ใช้ประแจตัวหนึ่งจับตัวหนึ่งขันนะครับ แล้วเราเรามาทดสอบกันครับ เสียงก็หายนะครับ เครื่องยนต์ก็เสียงไม่โหลดนะครับ อธิบายเพิ่มเติมครับ หากเราไม่ตั้งระยะฟรีหางจะทำให้ปั๊มไหม้และส่งผลให้ชิ้นส่วนที่เป็นซีลโอริงของระบบไฮดรอลิกเสียหาย หรือว่าเสื่อมอายุการใช้งานเร็วกว่าปกติครับ